ด้วยความที่ฉันเนี่ยมี Phrolova S หก นะคะ อ่ะเปิดให้ดูเปิดให้ดูนะคะนี่อ่ะฉันมี Phrolova S หก นะคะ ด้วยความที่อ่านี่แหละค่ะฉันก็เลย อยากจะ nerf ชีนิดนึงอ่ะ โดยการที่เอาชีเล่นคนเดียว ก็ใส่แบบตัวตลกตลกเข้าไปแบบนี้อ่ะอ่ะด้วยความที่นะคะ ด้วยความที่นะ ห้องแรกคือฉันจะปล่อยให้ Phrolova โซโล่ไปเลยนะ ส่วนห้องสองเนี่ย ก็จะเป็น Cantarella Roccia แล้วก็ Shorekeeper นะคะ แล้วก็ใช้เป็นอันนี้ละกัน ด้วยความที่อะเนาะด้วยความที่อะเนาะเออ ก็เลยแบบว่า มันก็เลยต้อง nerf นิดนึงนะคะ เดี๋ยวมันจะเวอร์เกินนะคะ เออเออเออแบบด้วยความที่อ่ะเออ นี่แหละค่ะ ก็เล่นคนเดียวไปเลยนะคะ เออ นี่
Life or death,
ปึ้ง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 
no alternative. The soul never emptied.
เล่นไปเลย ไม่แบ่งใครเบิ่ม เบิ่ม เบิ่ม นี่นะคะ ใจจอยมาก นี่ไปเลย อีกห้องหนึ่ง มันก็จะแบบประหยัดทีมไง ข้อดีของการที่แบบปลดหกนะคะ ก็คือเราจะได้แบ่ง cantarella มาไว้ห้องนี้ไง ทุกคนควรทำนะ
Let I engraft you new.
จริงๆ ทุกคนควรทำนะคะ จะได้ประหยัดทีมนะ เห็นไหม ใช้แค่นี้เอง เออ อ่ะ รวบ เปิง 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 นะคะ ทุกคนต้องมีนะ เพราะว่าอะไร เพราะว่าจะได้ประหยัดทีมไง เห็นไหมจอยๆเลย
Into the
กด ulti จอยๆเลยนะคะอ่ะระเบิดบึ้ม
Vow from the soul.
แต่มี Roccia ก็คือช่วยได้เยอะแล้วแหละความจริงอะไม่ต้องไป follow ว่าอะไรหรอกจ้า
Letting war with time.
Roccia ตัวหนึ่งคือจบเนาะอันนี้อ่ะเบิ่ม รวบ ดึง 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 ฉันปั้นมาแล้วนะ Roccia เนี่ย ความสวยเลย
Take a breath.
เอออ่ะจบแล้ว
Right here.
เลิศมาก โอเค ไปต่อเลยค่ะ เราก็จะใช้แบบเดิมเลยนะคะ ก็ใช้เอ่อพวกธงละกันนะ ใช้พวกธงละกัน อันนี้คือ nerf แล้วนะ nerf Phrolova นะ
Symphony of life.
ปึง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 
Wails
บึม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 
rejoicing, witness,
ความสวยมาก
blossoms in wilt.
ติดจอยเลยแหละ ชอบเล่นคนเดียวสำหรับใครที่ชอบเล่นคนเดียวนะคะ ก็เล่นแบบนี้ได้เลยนะ ก็จิ้มจิ้มจิ้มไปเลยนะคะ เบิ่มนี่นะคะ
Thus you fall.
อะไรประมาณนี้เนาะ เออ แล้วก็ เออ แล้วก็
Life or death.
ปึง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 เอาจบแล้ว
No alternative.
ความสวยเลยล่ะ ไปต่อเว้ยฉันชอบมากเลยนะคะอ่ะต่อมานะคะ เออ นี่เนี่ยอ่ะไปไปไป
Let I engraft you anew.
เจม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 อ่ะ
Aerial
เออ ไป เออเออได้อยู่ได้อยู่
Mamma mia!
ดึงดึง โอ้ยโดนขัดเหรอ
Help me Time for some crowd work.
อ๋อหรือว่าฉันต้องมีอืม
The crowd.
เอส หนึ่งละ
Take a breath and right here.
ชอบโดนขัดเหรอ
Oh, this will be fun.
เข้าใจเรื่องละ อี roccia พอๆกับอีกระพรุนเลยใช่ไหม เอาไปต่อค่ะ อุ้ยการธาตุลมสองห้องเลยอะคืออะไรอะ แอบแกล้งปะ อ่ะฉันเอาธงเหมือนเดิมละกันเล่นคนเดียวต่อ
We wither to symphony of life.
ชุบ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 
Thus you fall.
ชุบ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 
Absolute heed
ปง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 
echoes. The soul
ฉัน love Phrolova มากเลยอ่ะ
never endures.
ความสวยมาก เนื้อเรื่องก็จึ้งอีก อีดอก คือไม่มีแบบไม่มีจุดที่รู้สึกหมั่นไส้ใช่เลยนะ เอาดีๆ ทางเนื้อเรื่องทางแบบการสุ่มกาชาอะไรเงี้ย เข้าใจ feel ไหม คือ love ชีมาก แต่จะแอบนอยนิดนึง เพราะว่าได้ เอ็นคอมา โอ้ยความสวยอ่ะ
Symphony of life.
เออ อีกนิดนึงนะคะ
We wither, wails,
เปิง เปิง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 
rejoicing,
ยังไม่จบเหรอ
witness, blossoms in wilt.
อืม ชุบชุบบูม บูม บูม โอเคเรียบร้อยค่ะ ได้เท่าไหร่อ่ะ ห้องแรกอ่ะ สองพันสองก็ได้แหละอัพไปต่อ ฉันว่าฉันใช้แค่เนี้ยได้ละ จบ ปึงปึงปึง ไม่ต้องเปลี่ยนตัวหรอก
I engraft
แต่ถ้ามันมีห้องกันฮาวอกนี่ก็ไม่รู้เหมือนกันอะ แต่ถ้าการฮาวอกฉันจะเอาอืม ฉันจะเอา Phrolova ฉันเนี่ยแหละ โซโล่ไปเลยจบ เด้ง เด้ง เด้ง
Improv performance.
บึม
Take a breath and right here.
ปึง เออ
Feel the tide change.
เออโอ๊ยอะไรมาขัดเลยอ่ะ
Sleep in the whispers of sirens.
มันเริ่มละฉันว่ามันเริ่มละ แต่ฉันก็ยังแรงอยู่นะ อะ Shorekeeper
Ordained.
โอเคค่ะ ปุ๊บปุ๊บ ปุ๊บ
In war with time.
เหมือนมันมีลด cooldown อะไรด้วยเนี่ย skill มันออกเร็วมากเลยอะ
Aerial stunt.
ปกติ ulti Shorekeeper จะแบบ
Mamma mia!
มาช้านิดนึง
Figure out. Time for some groundwork.
อันนี้คือแบบไหลเลยอะ
I'll warm up the crowd.
เออรวบ
So, oh, this will be fun.
อืม
What?
อืม
Riptides claim you.
เบิ่ม
Engulfed
ulti ค่ะ
by sea's venom.
อ่ะ Shorekeeper ต่อ
Oath from the heart.
เออ นี่แหละ นี่แหละ เออ หลบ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 
Astral modulation.
เพลินมาก เออรวบ
Up we go, Pharaoh.
เด้ง
Mia,
เด้ง เด้ง
figure out. Improv performance.
เบิ่ม
I'll warm up the crowd.
I'll keep you company.
ชอบมาก อ่ะ รวบรวบ
Forth in the abyss.
อืม อืม
Surge of
เออ
sink
กด ulti
into the endless deep.
เออ ชอบมาก อ่ะจบ ใช้เป็นอันนี้ละกันนะคะ ห้องนี้ก็เหมือนกัน ใช้อีนกเนี่ยแหละ โอเค
You form
โซโล่เหมือนเดิม
symphony of life.
เปิง
Absolute heed the echoes.
เปิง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 
The soul never entombed.
I love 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 ฉันจะรัก Phrolova ตลอดไป จบ Phrolova ความสวย เบิง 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 คือถ้าตอนที่ชีแบบ ลงมาจาก ulti อะเหมือนกับอุกกาบาตตอนที่ชนบ้านตัวเองอะ <laughs> อันนี้คงแบบไม่ได้ spoil เนาะเพราะว่าเนื้อเรื่องก็ค่อนข้างที่จะแบบว่า
The soul
สักพักหนึ่งแล้วนะคะ
never entombed.
อ้าวจบแล้วเหรอ เอา กำลังมันเลย โอเค งั้นไปต่อ ใช่แล้วเอฟเฟกต์อะไรคือเวอร์มาก เป็นแบบอุกกาบาตแบบ ที่เห็นในเนื้อเรื่องเลยอะฉันเคยลองเอาชีรวมทีมกันแล้ว Phrolova กับทีมเนี่ย พูดเลยว่าสนั่น
Ordained.
คะแนนล้นอะ
What I engraft you new.
เจมเจมโอ้ย
Aerial stunt.
หยุดนะคะ อืม รวบ แดง แดง แดง
Time for some crowd work. I'll warm up.
Try not to blink.
เออ
Search a deep tide to sunken depths.
เออ เออ เออ
Surrender to it, engulfed by seas wrath.
สนั่น อ่ะชอเลยชอเลย
Vow from the soul.
ไม่รอค่ะ
Dim and slow astral modulation.
การติเลยค่ะ ไม่รออะไรทั้งนั้นค่ะ
Aerial stunt.
อ่ะรวบอีกรอบหนึ่ง
Peril.
เปิง เปิง เปิง
Improv performance. I'll warm up.
I'll keep you company.
เออ อ่ะรวบรวบ เว้ยอย่ามาขัด ฉัน
Oh, this will be
อย่ามาขัดอย่ามาขัด
so fresh for.
อย่ามาวุ่นวาย ได้เท่าไหร่ อืมสี่พันโอเค เรื่อยๆนะคะ ฉันจะ nerf ชีโดยการที่ฉันจะใช้แค่ ธงจบ แล้วก็อันข้างล่างใช้นี้แทน ตัวละครเรามันเก่งอยู่แล้ว เพราะว่าฉันมันเก่งอยู่แล้ว
Echoes.
นี่คอยดูนะ
Witness blossoms in wilt.
นี่นะคะ บึม เว้ยแอบอึด เออเออมอนแอบอึด <laughs> เริ่มละ เออมันเริ่มโชว์ของจริงละ ก็ยังได้อยู่นะ ยังไม่มีปัญหานะคะ โอ้ยแต่เลือดลดเยอะอยู่ โอ้โอ้ยังไงล่ะ นะคะ
Absolute
เอาไงดี
symphony of life.
ได้แหละทำไมจะไม่ได้หรอ
We wither to get waves,
ปึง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 
rejoicing, witness, blossoms in wilt.
ความสวยเลยแหละ มีหยุดเวลาด้วย นิดนึงหยุดสี่วิ อันนี้ไม่หยุดละ โอ้ยโอ้ยอย่าโดน damage เยอะอ้าวจบแล้วเหรอ แล้วเหรอ โอเค สองพันสองนะ พลัง S หก ค่ะ นี่เห็นไหม บอกว่าความสวย ฉันว่าทุกตัวมัน S หก มันก็คงเป็นงี้หมดแหละ
In war with time.
<laughs> หรือเปล่า ไม่รู้นะ แต่ฉันรู้สึกว่า Phrolova มันเคลียร์มอนหมูได้ด้วยแหละ ก็เลยเอามาแบบลงอะไรแบบนี้ได้
Mia, Avanti.
แต่ก็น่าจะทุกตัวนะคะ
For some crowd work.
ยกเว้นตัวถาวรแล้วกันนะ
Take a breath and
ก็น่าจะทุกตัวนะ S หก ก็น่าจะอย่างนี้หมดแหละ
forth in the abyss.
ใช่ไหม
Engulfed
ไม่รู้
by seas.
ไม่เคย S หก ตัวอื่น
Feel the tide
เว้ยเริ่มละ เริ่มละบึมโอเคโอเคโอเค
Try not to blink.
Shorekeeper
From the heart.
บึมบึมบึม
Astral modulation.
แต่ cantarella ฉันก็ยัง love ชีนะ
Perish. Aerial sense.
เออรวบอ่ะรวบ นั่น
Story needs drama.
อ๋อ ฉันคิดว่าแบบชีกระเด็นละ
Improv performance. I'll warm up the crowd.
โอเคโอเค
I'll keep you company.
เปิงเปิงรวบ
Crash forth in fury.
เออ
See
ulti
in the whispers of silence.
ชิวๆค่ะ Shorekeeper ค่ะ
Ordained.
อยากปลดดาวแม่งทุกตัวเลย
I engraft you new.
ฉันอยากได้ shorekeeper ปลดสอง roccia ปลดหนึ่ง cantarella ปลดสาม <laughs> อยากปลดแม่งทุกตัว
Mamma mia!
เปิง
The world is our stage.
เปิง
I'll warm up the
อ่ะรวบรวบรวบ
The nerve.
โอเคได้เท่าไหร่อ่ะ น่าจะได้ประมาณ อ๋อสี่พันหรอ ตอนแรกคิดว่าสามพันก็เยอะอยู่นะ อันนี้เป็นห้องสุดท้ายแล้วนะคะอ่ะจัดใหญ่ อ่ะใช้แบบอันนี้ไปเลย ไม่ต้อง nerf นะเล่นใหญ่ไปเลย ห้องสุดท้ายแล้ว คาเมเลีย S หก คือสนั่น เออ ก็น่าจะจริงนะ น่าจะปั่นรัวเลย
Be
ไม่ nerf ตัวเองนะคะ เล่นคนเดียวก็ nerf พอแล้วนะ
We wither together.
เปิง เปิงเปิงเปิง
Life or death,
ปึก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 เปิง
no alternative.
ไหนมอนนะ
Weakness blossoms
เอามอนอยู่ไหนอะเออ เจอตัวมาแล้ววิสนั่นเลย แบบสนั่นเลยโอ้ยชอบอ่ะฉัน love ชีมาก นะคะ Oh my god Oh my god ไปเรื่อยๆไปเรื่อยๆบึ้งนี่ หล่นมาเหมือนอุกกาบาต
Symphony of life.
ว่าอะไรอะไรอะไร อีพวกนี้ มาปั่นอะไรโก
Thus,
อุ๊ยอีพวกนี้เริ่มแอบเม็ดเหรอ
echoes.
เริ่มแล้วนะคะ
Blossoms in wind.
เดี๋ยวกันเถอะ อ่ะ ปึ้ง ปึ้ง อืม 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 เอาให้หมด อืม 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 อุกกาบาตตก
We wither together.
อืม อืม
Symphony of life.
เออ ปึ้ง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 
Wails, rejoicing,
เออ โคตรมันเลย
chant, songs of old.
ชอบมาก ไปเรื่อยๆไปเรื่อยๆ มอนมาไม่หยุด เราก็ไม่หยุด โคตรจะมันเลย เออ เออ ไม่กล้าไม่กล้า บึ้งอ่ะจบแล้ว อันนี้ปิดจบแบบความสวยไว้ได้ห้าพัน <laughs> ห้องเดียวก็จบแล้ว ได้ห้าพันเล่นจบผมขอดูบิวได้ไหม ได้แน่นอนค่ะ เราโชว์บิวอยู่แล้ว
I engraft you new.
ตอนเล่น จบ ได้แน่นอนค่ะ นี่แหละค่ะ
Perish.
เดี๋ยวเจอเลย
Ariel
อารวบ roccia ดึง
Mamma mia,
ดึง
Avanti.
ดึง
Time for some crowd work.
นี่แหละ
I'll warm up the crowd.
I'll keep you company.
อเมริกาอเมริกาอเมริกา
Purifying the curses of the world.
เออ รวบ
Oh, this will be fun.
ห้องเนี้ยน่าจะได้คะแนนน้อยกว่า
Engulfed
มากๆฉันว่าได้ประมาณ
by seas wrath.
สองพัน ต้นๆ
Oh, from the heart. Yeah.
แต่ก็ถือว่าเยอะอยู่ดีแหละ
Time.
มี roccia ช่วยไง
Ariel
รวบ ดึง ดึง ดึง
Time for some crowd work.
หมุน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 
I'll warm up.
อ่ะรวบ อืม
Oh, this will be
อืมก่อนติดไปเลย
Sleep in the whispers of silence. Try not to blink.
อ่า shorekeeper เลย
Ordained.
โอ้ยชอบมากเลยอ่ะ
Astral modulation.
คือมันแบบ มันเยอะดีอ่ะ มันมีอะไรเยอะดีอ่ะ
Mamma mia!
มันเพลิดเพลินอ่ะ
Avanti. Figurati.
In
นี่นะคะ
I'll warm up the
Take a breath and my
เออ อ่ะรวบรวบ เออเว้ยความสวยมาก
Oh, this will be fun.
cantarella กับนาง roccia เนี่ย
Into the endless deep. Caught up in the abyss.
อ่ะเข้านี่เลย shorekeeper
Vow from the soul.
กลางปีก ฉ่ำ
Stay close. I engraft you new. Aerial
บึม รวบ บึง
Mamma mia!
บึง
Affirmative.
บึง
Figure the world is our stage.
อ่าโดนกันซีน roccia
I'll warm up.
อ่ารวบ
Oh, this will be fun.
เออ
Surge of deep tides.
เออ เออ อันติ
Engulfed by sea's venom.
ส่งจบ จะหมดเวลาละ
Ordained. Loading astral modulation.
กด ulti เล่นๆค่ะ ขำๆ เวลาจะหมดละ
Diminish. Aerial
เออ ได้เท่าไหร่อ่ะ เจ็ดพันแปดร้อยหรอ เลยหรอ <laughs> เลยหรอ แล้วคะแนน Phrolova ตัวเดียวเยอะกว่าอีนี่สามตัว เลยเหรอ เรอค่ามากๆ บิวความสวยนะคะอ่ะเปิดด้วย Phrolova เลยละกัน บิวที่ดีที่สุดนะคะ ก็คือประจำตัวและ บิว S หก นะคะ ไม่ต้องไปโชว์ของข้างในก็ได้ไหม อันนี้นะคะ ภาพรวมนะคะ ภาพรวมนะ อะไรประมาณนี้นะคะ ไปเรื่อยๆนะคะ อันนี้นะคะ cantarella ก็ ประจำตัว เกือบร้อยเปอร์เซ็นต์มีประจำตัวนะ เพราะว่าความสวยความสุ่มง่ายนะคะ อันนี้ภาพรวมภาพรวม นี่นะคะ skill up เต็ม แต่ว่าแมงกะพรุนปลดหนึ่งนะคะ roccia ปลดศูนย์ roccia ฉันใช้อาวุธพาร์ทนะ ถ้าสมมติว่าไม่ได้อาวุธประจำตัวชีก็ไม่เป็นไรนะ เพราะรู้สึกว่าแบบไม่ได้จำเป็นขนาดนั้นนะคะ อ่ะ เอโคภาพรวม ภาพรวม แต่ถ้าสมมติว่ากดแล้วแบบมันออกเร็วอ่ะ ก็จะดีเหมือนกัน ตอนนี้ฉันทำ skill สิบ ห้า สิบ แปด ห้า อนาคตก็ทำสิบเต็มหมดเนี่ยแหละ อ่ารอบนี้ไม่มีคาเทเทียไม่มีอะไรเลย มีแค่นี้เลยสี่ตัว นะคะ shorekeeper ก็ไม่ปลดอะไรปลดศูนย์ ภาพรวมนะคะ ภาพรวมนี่ อันนี้ก็มีประจำตัวความสวยนะคะ อันนี้นี่ อะไรประมาณนี้นะคะ หมดแล้ว เรียบร้อย อันนี้ฉันก็อัพเต็มนะคะ เพราะว่าฟาร์มง่ายดี ก็อัพไปเลยให้มันเต็ม จบ ใช้แค่นี้เลย I love มากนะคะ ขอจบการเล่นเรือผีไว้เพียงเท่านี้นะคะ เดี๋ยวเราไปเจอกันอีกอในตอนที่ เก้า วันเหรอ อีก เก้า วันนะคะ เอาตู้ก็ตู้ก็หมดไปพอดีสิ ตู้อาวุธ roccia ไม่เป็นไร ถ้าฉันได้อาวุธ roccia เดี๋ยวฉันจะมาอวดอีกทีหนึ่งนะคะ อ่าจบการเล่นไว้เพียงเท่านี้จ้า ไว้ฉันชอบชีมากเลย love ชี